สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนายอภิสิทธิ์นาสอนนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอ่างทองนะครับวันนี้ที่เห็นผมมาอยู่ที่นี่นะครับไม่ใช่มาทำอะไรนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมแปลงโคกหนองนาโมเดลนะครับครัวเรือนของนางมะลิตุลาทองนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองนะครับทุกท่านพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมกันแล้วตามผมมาเลยครับ เอาพี่ทูสวัสดีครับ
เอาสวัสดีมาไงครับ
กำลังเก็บอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อเก็บความสุขอยู่
โอ้โหให้มันได้อย่างนั้นมาครับเดี๋ยวผมช่วย
อ๋อไม่
โคกหนองนาโมเดล ซึ่งผมเห็นแล้ว มันก็เป็นโครงการที่ดี มีประโยชน์นะครับ ผมก็ได้มาประชาสัมพันธ์ ให้กับพ่อแม่พี่น้องในชุมชน ได้รับทราบ ถึงโครงการนี้นะครับ ก็มี ประชาชนในพื้นที่สนใจ นะครับ ก็ได้เข้ามาสมัครว่าร่วมโครงการ
ครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของแปลงโคกหนองนานะครับพี่ไพฑูรย์สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับอยู่ในนี้มีความสุขดี
โอ้โหก็อยู่อย่างนี้มันโคตรมีความสุขชีวิตไม่เครียดไง
โอ้โหแจ่มใสทุกวันนะครับก็เดี๋ยวเราขออนุญาตคุยรายละเอียดถึงเรื่องของโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับโคกหนองนาโมเดลสักนิดนึงนะครับกับพี่ทูลเนาะ
อ่ะ อืม
ก็เลยถามก่อนว่าก่อนที่เราจะมาทำเรื่องของโคกหนองนานะครับพื้นที่ตรงเนี้ยก่อนหน้านี้เราทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
อ๋อมันทำนาอยู่
ทำนาใช่ไหมตรงนี้เป็นแสดงว่าตรงนี้เป็นนา
ไปนา
มาก่อนที่จะมาเป็นโคกหนองนาโอ้โห แสดงว่ามีการปรับเปลี่ยนพื้นที่แล้วทำไมถึงคิดที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่มาทำโคกหนองนาแล้วครับ
ก็ทำนานะ ไม่แล้งก็ท่วม รอดจากแล้งจากท่วมข้าวถูกก็เห็นไหมล่ะเจียวเจียวกันอยู่นะ
โอ้ใช่ครับช่วงนี้ข้าวราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะก็เลยมีความคิดที่จะปรับเปลี่ยนมาทำเรื่องโคกหนองนาใช่ไหมครับ
อืม
โอ้ถึงว่าแล้วครับ ถึงได้ มาเข้าร่วมแล้วพอปรับเปลี่ยนมาทำเรื่องของโคกหนองนาแล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของ การทำการเกษตรของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงบ้างครับ จากที่เคยทำนามาก่อนตอนนี้มาทำโคกหนองนาแล้ว
เอา
ในพื้นที่ตรงนี้เราปลูก พืชผักอะไรไปบ้างณตอนนี้
โอ้ โอ้มันมีเยอะเลยอ่ะ
ยกตัวอย่างมา อย่างเช่น
เอามีดอกดาวเรือง
ดาวเรืองเห็นละ
มีถั่ว
ถั่วฝักยาว
มีบวบ
บวบ
มีมะเขือ
มะเขือ
มี มะกอ
มะละกอโอ้โห
มีพริก
พริก
มีกล้วย
กล้วย
มีนาข้าวเล็กๆอยู่แปลง
มีนาเล็กๆอีกต่างหาก
เพื่อไม่ทิ้งอาชีพเดิม
นะโอ้โห ดีแล้วครับเป็นชาวนาก็ต้องทำนาเนาะนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะให้พี่ไพฑูรย์เนี่ยพาเดินชมสวนสักหน่อย นะครับว่าในสวนเราเนี่ยมีผลผลิตอะไรบ้างณตอนนี้เนาะนะครับแล้วก็ปัจจุบันเราเก็บผลผลิตอะไรไป จำหน่ายแล้วบ้างได้ไหมครับเดี๋ยวเราไปเดินชมสวนกัน
ได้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  อืม
นะ ไปเลยครับไปทางนี้เลย โอเคพี่ทูลครับจากที่เราไปเดินรอบๆแปลงมาแล้วเราได้ผลผลิตมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วไม่ว่าจะเป็นบวบมีหน่อไม้ฝรั่งมีมะเขือมีพริกมีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยทีนี้ผมอยากจะทราบว่าหลังจากที่พี่ทูลเนี่ยได้มา ทำเรื่องของโคกหนองนาแล้วเนี่ยนะครับ อยากจะทราบว่าโคกหนองนาเนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตเนาะของพี่ทูลของครัวเรือนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับจากเดิมที่เราเคยทำนาอยู่พอมาทำโคกหนองนาแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าคุณภาพชีวิตเราเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือว่าเป็นยังไงอธิบายให้ผมฟังนิดนึง
บรรยากาศในบ้านก็ดีขึ้น
อ๋อ
เอ้าทำนาทะเลาะทุกวันนะ
จริงเหรอ
เออ
โอ้ผมไม่อยากจะเชื่อนะว่าทำนาทะเลาะกันทุกวันนะเนี่ย
เอ้าดูเอาดูนะไอ้นู่นนะไอ้นี่นะ คือบางครั้งอ่ะ บางทีแบบ ปัญหามันเยอะไงทำนา
อืม
แต่ทำผักเนี่ยโอ้มันเหมือนให้ครอบครัวปองดองกัน
อืม
เนี่ยเสร็จพอเดินตัดไอ้นู่นปลูกไอ้นี่เสร็จแล้วก็มานั่งคุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
อ๋อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวโอ้โหนี่โคกหนองนานี่มันส่งผลกระทบหลายอย่างแล้วเนี่ย
เออ <laughs> มันมี
นะครับ แล้วในส่วนของรายได้ล่ะครับที่เราได้จากตัวโคกหนองนาเนี่ย มีมากน้อยประมาณไหน
ก็คือถ้าถามถึงรายได้อะไอ้รายได้โอเคมันก็พอแบบใช้จ่ายในครอบครัวที่เราไม่ต้องไปกระเสือกกระสน
อืม
รายรับรายจ่ายคือในนี้มันสามารถที่จะช่วยเราได้หมดเลยไง
อ๋อครับก็
ถ้าเราไม่คิดจะหวังรวยนะ
ก็แสดงว่าการทำโคกหนองนาที่นี่เนี่ยทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นนะครับคนทำก็มีความสุขแถมมีรายได้อีกต่างหากตอบโจทย์เรื่องของน้ำท่วมนะครับว่าพื้นที่เราก็ไม่ท่วมเนาะแล้วก็คุณภาพชีวิตครัวเรือนเราก็ดีขึ้นไปพี่ทูลเอาผลผลิตเราไปจัดการดีกว่า ไปเลยครับเชิญ
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมธนศักดิ์นาเลิศพัฒนาการอำเภอเมืองอ่างทอง แปลงโคกหนองนานะครับ ประเภทเงินกู้ที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนได้มาสนับสนุนนะครับ เป็นแปลงของคุณมะลิตุลาทอง ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงพื้นที่1ไร่นะครับ จะเป็นแปลงที่ ได้รับ ผลประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับ เพราะในพื้นที่ทุกตารางนิ้วทุกตารางเมตรเนี่ยจะปลูกพืช ไว้หมดเลย มีผลประโยชน์กับ ครัวเรือน ต้นแบบตรงนี้เนี่ยอย่างมากมายนะครับ เป็นแปลงที่น่าภาคภูมิใจที่เรามาสนับสนุนแล้วมีผลการดำเนินงานที่ดีนะครับสำหรับ แปลงโคกหนองนานี้นะครับ พัฒนาชุมชนเรายังให้การสนับสนุนอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถไปสมัครได้ท่านมีที่ดินอย่างน้อย1ไร่นะครับ ไปสมัครที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอ่างทองนะครับ ได้ทุกวันนะครับในวันและเวลาราชการสำหรับแปลงนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับ ถ้าท่านสนใจแปลงมาดูเป็นตัวอย่างก็ยินดีนะครับ แปลงคุณ มะลิตุลาทองหรือว่าพี่ไพฑูรย์ซึ่งเป็นสามีเนี่ยก็ยินดีต้อนรับ ท่านพูดบอกว่าถ้าใครสนใจที่จะทำให้มาดูนะครับ ดูแล้วกลับไปทำท่านก็ยินดีนะครับ ถ้าอย่าลืมนะครับอยู่ตรงที่หมู่ที่ 4 ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ